สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาว YouTube วันนี้มาพบกับพี่โดอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่โดจะมาพูดถึงแบรนด์นี้เลยค่ะ แบรนด์ Chanel นะคะ Chanel ในคอลเลกชันพี่โดมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง กระเป๋ารองเท้านะคะ เราจะมาพูดถึงแบรนด์ Chanel ที่ตอนนี้มี กระแส ในโลกโซเชียลหรือไม่ก็ยูทูบเบอร์มารีวิวเกี่ยวกับ Chanel ในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าหรือไม่แต่ accessory หรือไม่ก็เครื่องสำอางนะคะ แบรนด์นี้เขามีอะไรดีบ้าง แล้วทำไมเพื่อน ๆ ถึงมีให้ความสนใจนะคะ แล้วก็พี่โดจะพูดในส่วนของ Chanel ที่พี่โดมีนะคะ อยากจะมาแนะนำให้เพื่อน ๆ ได้ รู้จักว่าแบรนด์ Chanel มีทั้งเครื่องสำอาง มีทั้งรองเท้า มีทั้ง accessory แล้วก็ มีทั้ง กระเป๋า แบรนด์นี้ดียังไง ทำไมใครๆก็รัก ตามไปชมกันเลยจ้า ค่ะ ก่อนอื่นที่จะพูดถึงแบรนด์ Chanel นะคะ ทำไมพี่โดถึงได้มาพูดถึงแบรนด์นี้ในช่วงนี้ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็คือเราดูในอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ดูใน YouTube ดูใน IG ดูในโซเชียล ส่วนใหญ่ก็จะ มีการพูดถึงแบรนด์ Chanel ตัวนี้เยอะขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ Chanel เขาได้ออกคอลเลกชันใหม่ๆ เพิ่มขึ้น แล้วก็มีการโปรโมท accessory มีการโปรโมทsmall leather good หรือไม่ก็ดูจาก YouTube ในช่องของคุณ ไม่ว่าจะเป็นของคุณแอดดี้ ไม่ว่าจะเป็นของคุณ เบนซ์นะคะ ที่พี่โดได้ติดตามก็พูดถึงแบรนด์ Chanel กันเยอะเลย อันนี้ส่วนนี้พี่โดจะพูดถึงChanel ในส่วนที่พี่โดมีนะคะ แล้วก็ทำไมถึงได้รักแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ก็คือพี่โดรู้จักกับเขาใน รู้จักกับแบรนด์นี้ในกระเป๋าคลาสสิกนะคะ เป็น Chanel คลาสสิกซึ่งพี่โดไม่มีนะคะ รู้จักเนื่องจากว่ามีการ ช่วงนั้นมีการแบบว่า โปรโมทว่าถ้าเราอยากศึกษาด้วยตัวเองว่าเราจะซื้อแบรนด์เนมสักหนึ่งใบเป็นใบแรกเนี่ยค่ะ จะต้องซื้อแบรนด์อะไร แล้วก็รุ่นไหนใช่ไหมคะ พี่โดก็ได้ศึกษาจากYouTube ในอินเทอร์เน็ตใน Google ในFacebook IG อะไรเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงแบรนด์ Chanel กับ Louis Vuitton นะคะ ส่วนแบรนด์ Chanel ที่เขาพูดแล้วก็ฮือฮามากที่สุดก็คือกระเป๋าในรุ่น Classic Line ของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Single Flap Double Flap ไม่ว่าจะเป็นSquare หรือไม่ก็จะเป็นมินิ 8 นิ้ว อะไรอย่างเงี้ย 10 นิ้ว หรือไม่ก็จัมโบ้ไปเลยนะคะ ในลายของคลาสสิกเนี่ย พี่โดอ่ะ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เป็นกระเป๋าที่ ใครๆก็อยากได้นะคะ แต่ในส่วนตัวของพี่โดก็คือพี่โดรู้สึกว่าคลาสสิกมันไม่เหมาะสำหรับพี่โดนะคะ พี่โดเคยซื้อ เหมือนกับว่า single flap ในรุ่นจัมโบ้มาใช้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็น กระเป๋าที่สวยนะคะ แต่เหมือน พี่โดยังไม่ค่อยจะ ยังไม่ถูกจริตพี่โดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ดูในรุ่นอื่นๆ ซึ่งในคลิปที่พี่โดมีก็ได้ลงมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ Chanel เนี่ยนอกจากจะมีลายของ พวกกระเป๋าใช่ไหมคะ เขายังมี accessory มีเครื่องสำอาง มีรองเท้านะคะ อันแรกที่พี่โดจะพูดถึงChanel ในส่วนที่ราคาย่อมเยานะคะ เพื่อนๆหรือว่าน้องๆสามารถ ซื้อมาจับจองกันได้นะคะ ในไลน์ของ cosmetic หรือไม่ก็เป็นพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งราคาของเขาก็ ถ้าเทียบในrange ของแบรนด์ระดับเดียวกัน หรือไม่ก็แบบ ช่วงราคาเนี่ย Chanel จะค่อนข้างมี ราคาที่สูงนิดนึง แต่ว่าเพื่อตอบสนองความต้องการของเราใช่ไหมคะ สำหรับคนที่ชอบในแบรนด์ Chanel พี่โดอยากจะแนะนำให้เราเริ่มต้นด้วยอะไรที่แบบไม่ต้องแพงมาก อันนี้ราคาในส่วนของเครื่องสำอางพี่โดจำไม่ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถหรือว่าน้องๆสามารถที่จะ search ในอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ในเว็บไซต์ของ Chanel เอง หรือไม่ก็ใน แอปของ Central นะคะ ตอนนี้มีแล้ว สิ่งที่พี่โดใช้ในเครื่องสำอางของ Chanel ตัวแรกก็คือเจ้าเนี่ยค่ะ แป้งฝุ่นนะคะ ใช้มาหลายตลับมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกแบบ คือ เคยใช้แป้งฝุ่นยี่ห้ออื่นมาบ้างแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่า ชอบ Chanel ที่สุด แม้ว่ามันจะเป็นกระปุกที่ใหญ่พกพายากอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็รู้สึกหลงรักเนื่องจากมันเป็นนะคะ ซึ่งเฉดสีของเขาก็จะมีตามเบอร์ก็คือ 01 02 03 ไล่ระดับ ก็คือ 01 จะอ่อน 02 จะกลาง แล้วก็ 03 จะออกเข้มนิดหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ราคาอยู่พี่โดจำไม่ได้จริงๆค่ะ นี่คือเครื่องสำอางชิ้นแรกที่พี่โดซื้อในแบรนด์ Chanel นะคะ ต่อไปก็เมื่อมีแป้งฝุ่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็อยากได้แป้งอัดแข็งนะคะ ก็เลยตำรุ่นนี้มานะคะ เป็นแป้งอัดแข็งนะคะของ Chanel นะคะ เครื่องสำอางของ Chanel ส่วนใหญ่จะดีมากๆ เนื่องจากว่าเขาจะมีถุงกำมะหยี่นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้มีอีกไหมนะคะ แต่รุ่นนี้พี่โดซื้อมานานแล้วค่ะ แล้วก็ ใช้ตบระหว่างวัน ก็ยังคุ้มอยู่นะคะ ก็คือ มันน้องไม่ได้ร่อยหรอลงไปเลยค่ะ น้องแบบยังเต็ม palette อยู่เลยนะคะ ก็รุ่นนี้ก็ดีนะคะ มันจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งคือตลับเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำเพื่อนๆอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆอยากจะเริ่มด้วย เครื่องสำอางของ Chanel นะคะ ก็คืออยู่ในถุงกำมะหยี่อันนี้นะคะ หรูหรานะคะ แล้วก็ตามมาด้วย เมื่อเรามีแป้งเราก็ วอลแวร์กับ blush on อีกนะคะ พี่โดซื้อไม่เยอะนะคะของ Chanel แต่ว่าใช้ไปหมดไปหลายหลายตลับแล้วนะคะ เอ๊ะทำไมวันนี้พูดผิดจัง <laughs> ก็คือเจ้า blush on ตัวนี้เลยค่ะ เป็นสี rose อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สีเขาจะแบบออกชมพูชมพู นวลๆปัดแล้วน่าจะดูอมชมพูนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตลับของ Chanel ส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมด้วยถุงกำมะหยี่อันนี้นะคะ ดูหรูหราหมาเห่ามากเลยค่ะ แล้วก็เวลาพกในกระเป๋า มันก็จะไม่ทำให้ตลับของเราเนี่ย มีรอยขีดข่วนนะคะ เขาก็จะใส่มาอย่างนี้ นะคะ โอเค ส่วนรุ่นต่อไปที่พี่โดเริ่มที่จะมาใช้ของเขาก็คือ เขาก็มีช่วงหนึ่งที่ Beauty Blogger ส่วนใหญ่จะวอลแวร์เกี่ยวกับUltra Le Teint เป็นรองพื้นของ Chanel ใช่ไหมคะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ พี่โดมีซื้อสำรองมาด้วย <laughs> นะคะ ก็คือชอบมากๆ แล้วก็ใช้น้อง ใช้ได้ใช้คือใช้ได้อะค่ะ ใช้ดี ใช้ดีเลยค่ะ นอกจาก NARS ที่พี่โดใช้ก็จะมี Ultra Le Teint ตัวนี้นะคะ ที่ใช้บ่อยมากๆนะคะ แล้วก็มีการซื้อ spare สำรองไว้ด้วยนะคะ อันนี้ใกล้จะหมดแล้ว ชอบมากๆ ถ้าเฉดสีที่เพื่อนๆหรือว่าน้องๆต้องการก็คือ เลือกได้ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ มีหลายเฉดสีเลยค่ะตอนนี้นะคะ อันนี้เครื่องสำอางของ Chanel นะคะ อีกตัวหนึ่งที่พี่โดเริ่มขยับมาใช้ ในไลน์ของ Chanel ก็คือเจ้าลิปสติกตัวนี้ค่ะ ลิปสติกตัวนี้มันจะมีหลายเฉดสี แต่ส่วนที่พี่โดชอบก็คือเป็นสีออกนูดๆนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นนูดนูดนูดออกทองทอง อันนี้เป็นนูดออก นูดเลยค่ะ จะไม่มี glitter นะคะ เดี๋ยวพี่โดจะ swatch ให้ดู ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมนะคะ อันนี้คือเป็นนูดธรรมดานะคะ นูด นูดอย่างนี้เลยค่ะ สีเขาจะสวยมากค่ะ ทากับปากเราก็รู้สึกว่าจะไม่ป่วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นนูดที่มี glitter สีทอง ทาทับกับ อีกสีหนึ่งได้นะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะต่างกัน เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นี่เนาะ นี่จะนูดออกมีสี อันนี้คือนูดออกเป็น glitter สีทองนะคะ ตัวนี้สามารถทาทับ ลิปสีที่เราใช้อยู่ด้วยก็ได้นะคะ นี่ลิปสติก2แท่งนะคะ เดี๋ยวจะไปตำเพิ่มนะคะ แต่พี่โดไม่มีเวลาเลย แล้วก็แบบช่วงนี้เราใส่แมสใช่ไหมคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ลิปสติกเท่าไหร่นะคะ อีกตัวหนึ่งที่พี่โดกำลังวอลแวร์กับเขาก็คือครีมกันแดดของ Chanel นะคะ แต่ตัวนี้คือพี่โดรู้สึกว่าทำให้หน้าเรามันไปนิดนึงนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบ ยังไม่ถูกจริตเท่าไหร่ แต่ในเมื่อเราซื้อมาแล้วก็เลย ต้องใช้ให้หมดนะคะ คือกันแดดได้ดีหน้าตอนที่เราเริ่มทานะคะ ก็ไม่ได้ทำให้หน้าเราแบบ มันวาวอะไรมากมาย แต่ว่าระหว่างวันรู้สึกจะทำให้พี่โดมหน้ามัน หน้าเริ่มแบบมันไปนิดหนึ่งนะคะ สำหรับคนหน้าแบบแห้ง ก็คงน่าจะใช้ได้เห็นไหมคะ มันซึมไปเลยค่ะ เป็นสีแบบสีเดียวกับผิวเรานะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นSPF 50 PA บวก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  4 บวกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะลอง เครื่องสำอางของ Chanel ก็พี่โดว่าเริ่มต้นที่ตัวเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก่อนก็ดีนะคะ แล้วเราค่อยขยับไปเรื่อยๆ ถ้าเราถูกหรือว่าไม่แพ้ หรือว่ารู้สึกแบบ ใช้ดีเราก็ค่อยๆ เพิ่มจำนวนหรือว่าเพิ่มลายอื่นไปนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่พี่โดชอบของ Chanel ก็คือเจ้า Perfume ก็คือเจ้าตัวน้ำหอมนะคะ พี่โดได้มีอยู่2รุ่นนะคะ ก็คือเจ้า Chanel Gabrielle ก็คือ ฉีดเกือบทุกวันนะคะ แต่ พี่โดเป็นคนที่ ฉีด น้ำหอมไม่เยอะนะคะ คือฟึดเดียว เนื่องจากว่าทำงานใน พี่โดทำงานน้อยนะคะ แต่ที่ชอบก็คือ Gabrielle เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบ ออกจะเท่ๆอะค่ะ เป็นออกแมนหน่อย ส่วนอันนี้เป็น Coco นะคะ Mademoiselle นะคะ ก็จะออกหวานๆ แล้วก็เป็นกลิ่นของ Chanel เลย ถ้าเดินผ่านก็คือรู้เลยว่าเป็น Coco Mademoiselle นะคะ ส่วนGabrielle เนี่ยจะออกเป็นแมน ซึ่งบางคนเวลาได้กลิ่นอาจจะไม่คุ้นชินนะคะว่า Gabrielle ออกยังไง Gabrielle จะออกเป็นกลิ่นเครื่องเทศขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนChanel Mademoiselle เนี่ยจะออกเป็นกลิ่นหอมหวานนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันมีความแตกต่างแล้วแต่บุคลิกที่เราแต่งตัวในวันนั้นๆนะคะ ซึ่ง2ตัวนี้พี่โดก็โอเคกับ Perfume ของ Chanel เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ คอลเลกชันเครื่องสำอางของพี่โดในแบรนด์ Chanel นะคะ แล้วก็จะมี accessory ก็คือจะมี ค่ะ accessory ของ Chanel พี่โดไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่ารู้สึกว่าราคาเขาสูงมาก ถ้าเราไปซื้อเหมือนกับ ไปซื้อทองหรือไม่ไปซื้ออย่างอื่น คือเวลาที่เราแบบจำเป็นจะต้องใช้เงินหรือว่า ต้องการแปลสินทรัพย์ให้เป็นทุนเนี่ย มันจะ ซื้อง่ายขายคล่องก็เลยชอบ accessory ที่มันเป็นทองซะมากกว่า แต่ก็มี accessory อยู่อย่างหนึ่งนะคะ accessory อยู่อย่างหนึ่งนะคะ ที่พี่โด ลงทุนกับน้องไปนะคะ ซึ่งเป็นเจ้า เข็มกลัดนะคะ ซึ่งซื้อมานานมากแล้ว ซื้อมา2เมื่อก่อนกล่องของ Chanel จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ซื้อมา2รุ่นอยู่นะคะ ตอนนั้นก็คือแบบ ก็แพงอยู่ แต่ว่าชอบมากก็เลยแบบ ลงทุนนะคะ ในกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในเป็นกล่องกระดาษนะคะ แต่เดี๋ยวนี้กล่องเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เป็นแบบ มีถุงผ้าอะไรให้นะคะ แต่พี่โดทำหายไปแล้ว ไม่รู้ไปไว้ที่ไหนนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้กับ ตัวนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้คือพี่โดซื้อมานานแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะ เคยเห็นบ้างนะคะ นี่เลย ก็ชอบตัวเข็มกลัดของ Chanel มากๆเลยนะคะ คือติดปุ๊บ เห็นไหมคะ เราแค่ติดลงไปบนเสื้อ ก็หรูหราหมาเห่ามากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ดูดีขึ้นทีเดียวเลยค่ะ ดูแบบผู้ดี ดูแบบ ดูแบบดูดี ดู คุณนายมากๆเลยนะคะ เนี่ยพี่โดลงทุนไปกับเจ้าเข็มกลัด เนื่องจากว่าแบบถ้าต่างหูพี่โด ส่วนเมื่อก่อนนะคะ ต่างหูของ Chanel ส่วนใหญ่อะ คือ จะเป็นแบบหนีบซะมากกว่า ซึ่งพี่โดไม่ค่อยชอบต่างหูที่มันเป็นหนีบนะคะ ก็ช่วงหลังๆก็Chanel ก็ทำเป็นแบบ ไม่หนีบแล้วนะคะ แต่ก็แบบรู้สึกว่าราคาเขาสูงไป เขาสูงมากเลย ก็เลยไม่อยากจะลงทุนในส่วนนั้นนะคะ ก็มี แบรนด์อื่นบ้างที่ราคา ต่ำกว่า Chanel แล้วก็น่าจะซื้อใส่หรือไม่ก็ลงทุนได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ accessory ของพี่โดก็คือเจ้าเข็มกลัดนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งของแบรนด์ Chanel ที่พี่โดมีนะคะ ก็คือรองเท้า รองเท้านี้เป็นมือสองนะคะ ซึ่งรองเท้านะคะ อีกอย่างหนึ่งที่พี่โดลงทุนใน Chanel เพื่อว่า อยากจะรู้ว่า รองเท้าของ Chanel เนี่ยใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ คือใส่สบายไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลงทุนเป็นคู่แรกแล้วก็คู่เดียวนะคะ เนื่องจากว่าสู้ราคาไม่ไหว แล้วก็รู้สึกว่าลงทุนการซื้อรองเท้า 2 3 4 5 หมื่นเนี่ย คือแบบ เสียดายมากๆเลย เก็บเงินอีกนิดเราได้กระเป๋าดีกว่าไหมคะ อะไรอย่างนี้ คิดเองนะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่ความคิดเห็นของเพื่อนๆเลยนะคะ ของน้องๆเลยนะคะ ถ้าอยากมีรองเท้า Chanel อะไรสักคู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคู่นี้พี่โดก็ได้มือสองมาเหมือนกันนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ใส่บ่อยไหมก็ใส่อยู่ 2-3 ครั้งนะคะ ก็เขาก็จะมาในถุงผ้าอย่างนี้ เป็นมือสองจากร้านน้องบีบีแบรนด์เนมนะคะ นี่เลยค่ะ น้องสวยมาก แล้วก็ใส่แล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้องเป็นกำมะหยี่เวลเวตนะคะ พื้นยังดีอยู่เลย พี่โดใส่แบบไม่ได้เดินพื้นถนนธรรมดาเลยค่ะ เดินบนอาคารเลยค่ะ เดินบนห้าง เดินบนแบบ ไม่ได้เดินบนพื้นถนนอะ ฟุตบาทอะไรไม่เดินเลย ถ้าใส่คู่นี้ก็คือเดินห้างอย่างเดียว ก็คือกลัวแบบข้างหลังน้องจะแบบ เยินนะคะ คู่นี้ก็ใส่แล้วสวยนะคะ ยิ่งสะพายคู่กับChanel 19 ซึ่งเป็น จะมีคลิปทองกับเจ้าตัวกระเป๋าของเราทำให้เข้ากันมากเลยค่ะ นี่เลยลงทุนไปนะคะกับ Chanel ในรองเท้า อย่างอื่นก็ไม่กล้าลงทุนเลยค่ะ เพราะว่า รองเท้าของน้อง Chanel เนี่ยแพงมากเลยค่ะทุกคน <laughs> พี่โดรู้สึกเสียดายสตังค์นิดนึงนะคะ ถ้าเราเก็บเพิ่มอีกสัก 2-3 หมื่นเราก็จะได้ กระเป๋าเล็กๆอีกสักหนึ่งใบ ซึ่งมันทำให้มันรู้สึกว่ามันน่าลงทุนมากกว่า มันน่าซื้อมากกว่า แล้วก็ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องใช้เงินหรือว่าแปลสินทรัพย์ให้เป็นทุนก็ น่าจะยังคงราคาดีอยู่ ถ้าเราไปลงทุนในรองเท้านี่ก็คือแบบ มันก็น่าจะ drop ลงมานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่โดนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคอลเลกชันกระเป๋าของพี่โดตอนกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ส่วนกระเป๋า Chanel ในคอลเลกชันของพี่โดนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ใบนะคะ ก็ แต่ว่ามี card holder อยู่ใบหนึ่งที่เป็นสีทองนะคะ พี่โดก็ไม่ได้ เอามานะคะ วันนี้เนื่องจากว่าพี่โดหามันไม่เจอ <laughs> พี่โดเอาไปเก็บไว้ที่ไหนก็ไม่รู้อะทุกคน <laughs> แต่พี่โดมีคลิปที่รีวิวน้องอยู่นะคะ ไล่ตามไปดูนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้ทุกคนด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ในแต่ละใบที่พี่โดรีวิวให้นะคะ ตอนนี้ก็มาพบกับChanel ใบแรกที่พี่โด ซื้อจากช็อปในไทยเลยนะคะ โอเค ไปเจอกันเลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ ใบแรกที่พี่โดซื้อจากช็อปไทยนะคะ ปี 2017 ก็คือเจ้าตัว Chanel Gabrielle ตัวนี้เลยค่ะ Chanel Gabrielle ตัวนี้พี่โดรักมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เป็นChanel Gabrielle ที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ เพราะว่าสีของน้องนะคะ อันนี้เป็นตัว Protect ก้นกระเป๋านะคะ เป็นสีที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ หิ้วมาก็คือแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องยังอยู่ทรงดีนะคะ พี่โดเก็บรักษาอย่างดีก็คือเราจะต้องใช้ตัว ดันในกระเป๋านะคะ ให้มันอยู่ทรงอย่างนี้นะคะ ซ้าย ก็คือจะต้องมีตัวดันกระเป๋าไว้ให้อยู่ทรงนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็สายโซ่ของเขาพี่โดก็จะเก็บไปในกระเป๋าเพื่อไม่ให้ น้องทับกับตัวกระเป๋าเป็นรอยนะคะ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนการรักษาก็คือ พี่โดหลังจากการใช้งานพี่โดก็จะเอาผ้าที่เขาให้มาเช็ดนะคะ แล้วก็ดูว่าน้องถลอกตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาเก็บเข้าตู้หรือว่าเก็บในชั้นวางกระเป๋าของเรานะคะ ก็จะไม่ใส่ถุงผ้านะคะ เฉพาะตัว Gabrielle นี้นะคะ จะไม่ใส่ถุงผ้า ก็จะเปิดให้โล่งๆอย่างนี้เลยค่ะ ให้น้องได้หายใจนะคะ นี่เป็น Chanel กระเป๋า Chanel ในคอลเลกชันของพี่โดใบแรกที่มีนะคะ สวยไหมคะทุกคน ใบนี้ซื้อในราคา 130,000 นะคะ ตอน 2017 นะคะ อันนี้น้องหลายปีแล้วก็ยังดูดีอยู่เลยใช่ไหมคะ น้องจะเป็น อะไหล่เป็นแบบ Gold Vintage นะคะ ก็คือน้องจะเป็น อะไหล่แบบเก่าๆหน่อยนะคะ เป็นแบบสีด้านๆนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมาก เป็นไซส์ medium เป็น O medium นะคะ ไซส์ medium ในปัจจุบันคือจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ โอเค นี่คือใบแรกของพี่โดนะคะ ในกระเป๋า Chanel นะคะ แล้วก็มีการวอลแวร์กับกระเป๋าในช่วง 2-3 ปีให้หลังก็คือปี 2020 นะคะ 3 ปีให้หลังพี่โดก็รู้สึกว่าพี่โดชอบอีกหนึ่งใบนะคะ ก็คือน้อง ท้าด่าน <laughs> คงไม่ท้าด่านแล้วล่ะค่ะ ก็คือตัวนี้เลย Chanel 19 นะคะ พี่โดจะเก็บน้องเป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือสายโซ่น้องพี่โดก็จะเอาไอ้แผ่นที่เขาให้มาตัวเช็ดกระเป๋าเนี่ยค่ะรองโซ่นะคะ ไม่ให้เขาทับกับตัวน้องกระเป๋านะคะ ไม่งั้นเขาจะเป็นรอยนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะใส่เป็นตัวดันทรงนะคะ ไม่ใช่ดันทรงหรอกค่ะ เป็นกระดาษที่เขาให้มาค่ะ ก็ยัดไว้นะคะ แล้วก็ ผ้าอ้อมของเขาพี่โดก็จะเก็บเอาไว้แบบรองไม่ให้มันแบบเป็นรอยกด อย่างนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ Chanel 19 รุ่นนี้เป็นหนังที่ซอฟต์มากๆเลยนะคะ นี่จากการที่เราใช้งานก็คือเวลาที่น้องกระเป๋า เก็บทับอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเป็นรอยอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเราแบบดันไม่ดี คือเก็บทรงไม่ดีก็คือน้องก็จะเป็นรอยอย่างนี้นะคะ แต่โอเค อันนี้ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะซื้อมาใช้จริงๆนะคะ แล้วก็เวลาเราเก็บโซ่ของเขาก็จะเก็บไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ ดันเก็บไว้นะคะ แล้วก็ใช้ผ้าอ้อมที่เขาให้มาอีกเหมือนกันก็คือ ดันน้องเก็บไว้ แล้วก็ เก็บไว้อย่างนี้นะคะ ในตู้นะคะ แล้วก็จะใช้เจ้าตัว ผ้าที่เขาให้มา หลังจากใช้งานทุกครั้งนะคะ ทุกคนก็คือ เราควรจะเอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดก่อนที่เราจะเก็บนะคะ เนื่องจากอาจจะถูกน้ำถูกฝนถูกขี้ฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะทำให้แบบ สิ่งที่มันจะมาทำลายหนังของกระเป๋าเนี่ยออกไปแล้วก็เป็นการทำความสะอาด แล้วก็ดูว่าตรงไหนที่มันแบบ ชำรุดหรือว่าหลุดลุ่ยอะไรไปบ้างนะคะ นี่เลย ใบที่2ในตระกูล Chanel ของพี่โดก็คือเจ้า Chanel 19 นี่นะคะ นี่เลย ถัดจากChanel Gabrielle ไปนะคะ แล้วพี่โดก็ยังไม่จบนะคะ พี่โดก็ยังวอลแวร์อยู่กับอีกรุ่นหนึ่งที่แบบ พี่โดเคยซื้อน้องมาใช้ก่อน หลังจากซื้อ Gabrielle ไปสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าพี่โดเลือกไซส์ผิดตอนนั้นก็คือไปซื้อเป็นไซส์ medium ซึ่งรู้สึกว่าแบบ มันดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็แบบตอนนั้นเรายังเด็กๆอยู่ แต่ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ยังชอบไซส์ small อยู่นะคะ เป็นไซส์ medium นี่รู้สึกแบบ มันดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ก็คือเจ้าตัว นี้เลยค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ นี่เลย เป็น Chanel Coco ตัวนี้นะคะ 9.5 นะคะ รุ่นนี้พี่โดเป็น waiting list มานะคะ ก็เลยได้น้องมา ช่วง ต้นปี 21 เนี่ยค่ะ ประมาณกุมภาพันธ์นะคะ waiting list น้องอยู่หลายเดือนเหมือนกันละค่ะ อันนี้เป็น Light Gold นะคะ เป็นฮาร์ดแวร์แบบ Light Gold แล้วก็เป็นหนังแบบ เป็นหนังแบบ เป็นแบบอะไร Light Gold นะคะ เป็นหนังแบบ คาเวียร์นี่ไงพี่โดเก็บไม่ดีเห็นไหมคะทุกคน เป็นรอยโซ่ที่เขากดลงไปนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ เวลาเราเก็บรักษาเนี่ยต้องเก็บให้ดีๆนะคะ เวลาเราแบบเหมือนเราจะต้อง ขายต่อหรือไม่ก็แบบ จะ แปลสินทรัพย์ให้เป็นทุนอะไรอย่างเงี้ยยามฉุกเฉินนะคะ ก็จะได้ราคาไม่ตกนี่เลยพี่โดเป็นรอยโซ่ซะแล้วนะคะทุกคน <laughs> นี่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นใบล่าสุดของพี่โดนะคะ ในกระเป๋า Chanel นะคะ ก็รักน้องเหมือนกันค่ะ แล้วก็แบบ ชอบมากๆ เนี่ยค่ะ พี่โดเอาไว้อย่างนี้ไงคะ มันก็เลยกด สงสัยจะต้องเอาตัว ผ้า รองมาลองอะไหล่ของเขาบ้างแล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะสำหรับนี้วันนี้นะคะ ก็คือกระเป๋าหรือว่าคอลเลกชันChanel ของพี่โดก็มีเท่านี้นะคะ แบรนด์นี้ถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ก็ มีความสนใจในแบรนด์ Chanel ก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ Chanel มีหลาย เขาเรียกว่าอะไรคะ มีหลาย หลายลายที่เราเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้แบรนด์นี้ได้ก็คือกระเป๋ารองเท้า accessory เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็พวก perfume อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะพี่โดไม่ได้มาอวดของหรือว่าอะไรนะคะ เพียงแต่ว่ามาพูดถึงแบรนด์ Chanel ที่ยูทูบเบอร์หรือว่า ใครหลายๆคนตอนนี้พูดถึงแบรนด์นี้มากนะคะ เนื่องจากว่า มีคอลเลกชันใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็มีการโปรโมทแบรนด์มากขึ้นนะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พี่โดไม่ได้มาอวดนะคะ ก็คือมาแนะนำมาบอกว่า ในไลน์คอลเลกชันของพี่โดทำไมถึงพี่โดถึงชอบ Chanel แล้วในแบรนด์ Chanel เนี่ยพี่โดมีอะไรไว้บ้างนะคะ ก็คือ เผื่อเพื่อนๆเอาไปเป็น reference ในการที่เราจะซื้อหรือว่าเราอยากจะ เราอยากจะมี อะไรสักอย่างในแบรนด์นี้นะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆรู้จัก ใช้เงินนะคะ ก็จะโอเคมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับ วันนี้นะคะ พี่โดก็ คงไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังถึงความชื่นชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะเป็น reference ในการตัดสินใจในการซื้อ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เย้